เขาจะดูวิธีทำแล้วมันก็เอาอีกถาดหนึ่งเป็นเราเนี่ยถาดเดียว ยังยายมาเห็นมันตกใจนะ
แปดใบ แปดใบ วันหนึ่งไม่เกิน
แล้วที่ทีนี้ก็มีใบกัญชามาก็ได้จากน้องใจแอน เขา อะไรล่ะเอาพัฒนาเอาใบชามาพัฒนาให้ อะไรล่ะ ชุมชนของ จังหวัดเพชรอะไรละทั่วทั่วไปเนี้ยได้ชิมรสดู
อืม อ๋อ
คือว่าใบชานี้ได้มาตามถูกต้องตามกฎหมาย ไม่เป็นไรจ้ะทานแล้วไม่เป็นมีปัญหา
อืม ครับ
อ๋อก็รสชาติปกติหม้อแกงก็อร่อยอยู่แล้วทีนี้พอเอากัญชามาเพิ่มมันก็ทำให้รสอร่อยขึ้นอีกหอมหวานผสมกับน้ำตาลโตนดของเพชรบุรีอะจ้ะ
อืม อืม ครับหอมกัญชาไหมฮะ
หอมกัญชาจ้ะ
อะไรครับ
หอม
แล้วยังไงพอกินแล้วมันอารมณ์ดียังไงไหมฮะ
ใช่พอกินแล้วก็อร่อยดี <laughs> ก็ดีอะ
อร่อยด้วยอารมณ์ดีด้วย
อร่อยด้วยอารมณ์ดีด้วย
กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกท่ายางเพชรบุรีเราครับได้มีอะไรที่แปลกใหม่น่าสนใจดึงลูกค้าเข้ามาในท่ายางให้คนรู้จักท่ายางรู้จักขนมหม้อแกงที่มีรูปแบบที่หลากหลายน่าตื่นเต้นมากขึ้นครับแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายด้วยครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับเอาอันนี้เป็นกัญชาที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องครับถูกต้องตามกฎหมายครับซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ